เสียสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ มาพบกับพี่แอนนะคะ พี่แอนก็มีหนังสือดีๆมาแนะนำอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่แอนเอาใจน้องๆนะคะ น้องๆอนุบาลเป็นพิเศษเลยค่ะ ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งนะคะ อนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสามนะคะสำหรับหนังสือเซตนี้เลยนะคะ คณิตคิดเร็วค่ะ มีตั้งแต่คณิตคิดเร็วอนุบาลหนึ่งนะคะ คณิตคิดเร็วอนุบาลสองค่ะ และก็คณิตคิดเร็วอนุบาลสามนะคะ ค่ะหนังสือทั้งหมดเนี่ยค่ะมีด้วยกันสาม สามระดับชั้นด้วยกันนะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ค่ะ ฝึกน้องๆเนี่ยนะคะให้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขค่ะ ทบทวนตัวเลขนะคะ บวกเลขลบเลขต่างๆนะคะ และที่สำคัญค่ะน้องๆค่ะนี่ค่ะ มีภาพสีสันประกอบน่ารักมากเลยนะคะ และไม่ทำให้น้องๆเนี่ยเบื่อนะคะ แล้วก็ท้ายบทค่ะ จะมีเฉลยด้วยอ่าจะมีเฉลยให้น้องๆด้วยนะคะ อ่าน้องๆนะคะส่วนคนไหนสนใจนะคะอ่าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือไม่ก็ชวนผู้ปกครองนะคะ เข้ามาซื้อหากันได้นะคะ ที่ ซี เอ็ด ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะค่ะ หรือไม่ก็ติดต่อสอบถามไปทางเพจของสาขานะคะ ที่ใกล้บ้านก็ได้นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะค่ะสำหรับหนังสือทั้ง สาม เล่มนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เล่มละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ราคาอยู่ที่เล่มละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับน้องๆคนไหนมีบัตรสมาชิกนะคะ สามารถนำมาลดได้ค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพียงขออนุญาตแนะนำหนังสือดีไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวติดตามกันอีกว่าวันหลังเนี่ยเดี๋ยวพี่แอนจะนำหนังสืออะไรมาแนะนำกันอีกนะคะสำหรับวันนี้พี่แอนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ